เดี๋ยวนี้คิวพี่โน้ตก็ยุ่งมาก กูนัดจะมาถ่ายรายการก็ cancel ไป
ช่วงนี้แกโปรโมทเขาจะมีเดี่ยวใหม่ใช่ป่ะ
ล่าสุดนี่ส่งมาในกลุ่มเรื่องงานไลน์บัตรเดี่ยวอุดมได้ถูกจำหน่ายโดยไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ สรุปมาแล้วว่าทางไทยทิคเก็ตไม่สามารถจัดการสั่งซื้อบัตรในกรณีพิเศษให้ได้นะครับ ไม่มีบัตรรอบพิเศษใดๆ 11 กรกฎาคมจะเริ่มจำหน่ายบัตรที่เคาน์เตอร์ไทยทิคเก็ตทุกสาขา สรุปกูกับมึงก็จะไม่ได้บัตรฟรี
ฮะ
เขาไม่มีการช่วย โทรหาเลขาพี่โน้ตเขาก็ไม่ช่วยคือไม่มีใครช่วยเลยนะ
ก็บัตรเขาขายดีก็อย่าไปขอเขาเลย
ประเด็นคือถ้ากูกับมึงจะไปดูด้วยกันเนี่ยใช่ป่ะ กูก็มันคิดว่าเอ๊ะเราทำยังไงคือกู
ก็ ต้องไปใจทิเก็ตไง
ที่น่ากูว่ามึงอ่ะควรจะเข้าเว็บ แล้วก็รอเพราะว่าวันที่ 11กูติดถ่ายรายการ
อ้าว เหรอ
มึงอ่ะนั่งรอหน้าคอมหรือว่า
เขามีกี่รอบอะ
10 กว่ารอบ ปีละไม่กี่ชั่วโมงอ่ะ ปีนี้น่าจะ3 นาที ซึ่ง
บ้าเหรอ3 นาที
เหมือนมารูนฟ้าไง คือหมดเกลี้ยงแล้วหมดเลย แล้วเราก็
เดี๋ยวเขาก็เพิ่มรอบ
และ ไม่เพิ่มหรอก
พี่โน้ตร้อนเงินเดี๋ยวเขาเพิ่มเวลาเขาจัดเดี่ยวทีไรเขาร้อนเงินทุกครั้งจะไม่ได้เหรอ
เขาอาจจะหมดเงินจริงๆ
เขาหมดไปกับอะไรเหรอก็เห็นเขาใช้เลยแต่งตัวก็แต่งเดิมๆ
เขาเที่ยวไง ซื้อแต่เสื้อผ้าเดิมๆคือเขาชอบคิดว่าเขาเป็นคนญี่ปุ่นกลับชาติมาเกิดไงมึงว่างใช่ป่ะวันที่ 11อ่ะ
คิดว่าว่างเหรอ
พี่ต้อมคืออย่างนี้เรามีปัญหานิดนึง
อ่าฮะ
เดี๋ยว 11 พี่ไปดูป่ะ
พี่ไม่รู้ว่ามันจะเล่นอีกหรือไม่ได้บอกว่ามันหยุดไป5 ปี
เขาจะเล่นที่พารากอนฮอลล์แต่ที่นี้บัตรเขาจะขายวันที่ 11 กรกฎาคมใช่ป่ะเขาไม่มีบัตรให้เพื่อนๆเราอยากจะขอบัตรหรือซื้อบัตรต่างหากเขาไม่จัดการให้ไงเป็นเพื่อนที่ดีดีดีเนาะก็เลยต้องซื้อเองวันที่ 11 ที่เขาเปิดขายวันแรกอ่ะผมกับแม่ติดถ่ายรายการผมก็เลยจะให้พี่ต้อมอ่ะช่วยไปเข้าคิวที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ให้หน่อยได้ป่ะ พี่ต้อมว่างอ่ะช่วงนี้ไม่มีถ่ายหนังเลยเหรอ
กูไม่มีถ่ายแต่ว่าไอ้กูไปเข้าคิวเลยเหรออันนี้ไหว้วานหรือมึงโยนภาระให้กู
เข้าไปที่ thaiticketmajor.com ก็ได้พี่แล้วพี่ก็ไปจองให้เราหน่อย
ก็รวมทั้งหมดประมาณ10 ใบพี่
แล้วรวมพี่กับภรรยาก็ 12ไงเราไปดูรอบเดียวกัน 10 โมงเช้าพี่ต้อม
โอเค 10 โมงเช้าเข้าไทยทิเก็ต
เฮ้ยเราบาปปะวะใช้พี่ต้อมอะ
ไม่หรอกเพราะว่าเขาก็มาโปรโมทหนังในรายการเราบ่อยพี่มาโปรโมทหนังในรายการผมบ่อยผมถือว่าผมใช้พี่บ้างแล้วกันเนาะ
โอ้ยเลวจริงเลยอะลำเลิกบุญคุณ
โอเคไหมเนาะ พอพี่จองบัตรได้พี่บอกผมด้วยนะ
โอเคได้
ไม่ไปดูเขาก็จะหาว่าหมาไงและกูกลัวถ้าเกิดเราไม่ไปดูแล้วเขาด่าเราในเดี่ยวนี้ไม่ได้เนาะ